เกษตร ห้า จี Podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกรให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อมติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset ห้า จี Podcast
บางครั้งก็ไปซื้อสายพันธุ์จากสวนอื่นแต่ก็ต้องต้องดูให้ดีครับ
ครับ
เพราะว่าไปซื้อมาแล้วพอมาปลูกรอปีหนึ่งครับ
อืมปี
มันออกลูกมา
โอ้โห
มันไม่ใช่ก็มีหรือใช่ก็มี
เอาเหรอไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตร ห้า จี Podcast ในตอนนี้เราก็ยังอยู่กับคุณตั้มธีรพงษ์สุขสว่าง แห่งสวนลุงทศ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เกษตรกรมือทอง Young Smart Farmer จังหวัดปทุมธานีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ไต่ระดับขึ้นเป็นพี่เลี้ยงให้กับ Young Smart Farmer จังหวัดปทุมธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยค่ะ ด้วยความโดดเด่นในการบริหารจัดการสวนกล้วยแปลก หายากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สายพันธุ์วันนี้เราต้องคุยกับเขาหน่อยแล้วล่ะค่ะ คุณตั้มธีรพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับเกษตร ห้า จี Podcast ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องตั้มนะครับคุณธีรพงศ์สุขสว่างที่สวนลุงทศนะครับน้องตั้มครับกว่าจะได้กล้วยสายพันธุ์แปลกๆหายากมาอยู่ในสวนตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์เนี่ยทำยังไง
ตอนแรกคือไปตามหาสวนที่เขาสะสมมาไว้ก่อน แต่ว่าต้องดูดีๆว่าต้องเป็นสวนที่ต้องน่าเชื่อถือสายพันธุ์ที่ตรง
อืม อืม
ที่เริ่มก็คือไปเจอสวนสวนหนึ่งนี่ไปเอาสายพันธุ์มาจากสวนนั้น
อืม
คือตอนแรกก็จะง่ายหน่อย
อืม
ก็ไปได้มาสักร้อยกว่าสายพันธุ์
ร้อยกว่า
พอจากนั้นเราจะต้องตามหาเองแล้วครับ
อืม
ว่าอาจจะไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ที่เขาว่ามีกล้วยพื้นถิ่น หรือบางครั้งก็มันจะมีกลุ่มคนชอบกล้วยแปลกเราก็อาจจะเอากล้วยที่เรามีเขาไม่มีไปแลกเปลี่ยนกัน
ครับ ไปแลกเปลี่ยนอ๋อ
ใช่แล้วก็บางครั้งก็ไปซื้อสายพันธุ์จากสวนอื่นแต่ก็ต้องต้องดูให้ดีครับ
ครับ
เพราะว่าไปซื้อมาแล้วพอมาปลูกรอปีหนึ่งครับ
อืมปี
มันออกลูกมา
โอ้โห
มันไม่ใช่ก็มีหรือใช่ก็มี
เอาเหรอไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
กว่าจะได้ครบมาร้อยเจ็ดมันยังไม่ครบนะต้องสองร้อยกว่านะ
ครับ ก็ตอนนี้มันร้อยเจ็ดสิบเก้าสายพันธุ์แล้วครับผม
ร้อยเจ็ดสิบเก้าอีกนิดเดียวอีกยี่สิบกว่า
ครับ จริงๆเคยมีเยอะกว่านี้ร้อยแปดสิบเจ็ดแต่ว่ามันมีปัญหาที่ว่าปลูกแล้วมันก็แบบตายหายไปแล้วก็ได้มาใหม่มั่งครับ
อืม อืม อ๋อ
แต่อยากจะหาตามหาสายพันธุ์ดั้งเดิมที่เราเคยมีแล้วมันตายอะครับอยากอยากอยากได้คืนกลับมา
อืม ไอ้ร้อยเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์เนี่ยสายพันธุ์ไหนมันทำเงินทำรายได้ให้เราดีที่สุดมากที่สุด
ก็จะเป็นพวกน้ำว้าดำสาวกระทืบหอ
อืม
เทพนมอย่างเงี้ยครับคือมันจะคนพอรู้จัก
เดี๋ยวนะอันน้ำว้าดำเนี่ยเขามีความโดดเด่นอะไรมันแปลกยังไงเขาถึงมีคนต้องการมีคนอยากซื้อหาอะไรพวกนี้ครับ
ก็พูดถึงในรสชาติมันจะเป็นกล้วยน้ำว้าที่รสชาติดีที่สุดในตระกูลน้ำว้าที่มี ยี่สิบ กว่าสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ลักษณะที่บอกว่าชื่อมันคือน้ำว้าดำคือเปลือกผิวมันนะครับตอนดิบๆจะเป็นสีน้ำตาลปนสนิม
อืม
แต่ว่าพอตอนที่สุกแล้วครับไอ้ตรงส่วนที่เขียวมันก็จะเหลืองปกติแต่ถ้าส่วนที่เป็นสีน้ำตาลมันจะกลายเป็นสีดำ
ครับ ครับ
เหมือนกับกล้วยที่มันมันงอมแล้วจนแบบงอมมากจนเปลือกดำที่เราจะกินไม่ได้จะทิ้งแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่มันเพิ่งสุก
อืม อ๋อที่เราเห็นทั่วๆไปที่มันเหมือนที่มันแก่จัดๆแล้วเปลือกมันดำไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นลักษณะเด่นของสายพันธุ์มัน
เหรอแล้วรสชาติเป็นไง
ก็มันจะเป็นกล้วยที่ทานสดก็คือทานตอนสุกแล้วครับ กินเหมือนกล้วยตาก
อะ
ไม่ต้องเอาไปตาก
ไม่ต้องไปตาก
แต่แต่แต่ว่ากินตอนสุก
อ่า
ก็รสชาติหอมหวานเหมือนกล้วยตาก
อืมแล้วที่เอาเขาเอาไปเนี่ยเขาไปเอาไปทำอะไรครับ
เขาก็เอาไปทานบ้าง บางคนก็ว่าอร่อย บางคนก็เหมือนแบบเอ้ยแปลกนะ เอาเอาไว้ดูเล่นแล้วก็แถมยังกินได้ด้วย
อืมต้นมันก็เหมือนต้นกล้วยทั่วๆไปแต่ว่าลูกมัน
อ่าใช่ ถ้าดูลำต้นก็เหมือนต้นว้าพันธุ์อื่นๆไม่ไม่แตกต่างกันมาก
ครับแต่มันแตกต่างตรงที่ผลมัน
ใช่ครับ แล้วก็รสชาติใช่
สีดำรสชาติมันอืมอ่ะอีกอันหนึ่งคือที่พี่ชอบมากเลยเมื่อกี้นี่คือสาวกระทืบหอมันเป็นยังไง
ตัวนี้แค่ฟังชื่อก็แปลกแล้ว เพราะบางบางคนถามอ่ะกล้วยอะไรนะ อ๋อสาวกระทืบหอครับ ฟังดูชื่อก็แปลกๆ แต่ว่าตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของตระกูลกล้วยไข่
อืม
มันจะเป็นกล้วยไข่โบราณทางจังหวัดตราดทางตะวันออกนู่นนะครับ ทางตราดจันทร์
อ๋อตราดจันทบุรีอ๋อครับ
ใช่ทางภาคตะวันออกนู่นนะครับ แล้วก็ลักษณะเด่นของมันคือรสชาติหวานหอมอร่อย แล้วก็เนื้อมันนะครับ เนื้อพอตอนสุกแล้วเนื้อผลมันจะเป็นสีส้ม รสชาติอร่อยกว่ากล้วยไข่กำแพงเพชร
อ๋อแสดงว่าคนซื้อไปก็ชอบกินมันจะอร่อยอย่างเงี้ยนะกว่ากล้วยไข่ซึ่งกล้วยไข่มันก็อร่อยอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เทพนม
อ่า
พันธุ์เนี้ยเคยเห็นที่มันเป็นเหมือนมือคน
ใช่ครับมันมือกันติดกันอย่างนี้
มือติดกันที่ไหว้
ใช่ ก็ตัวนี้ส่วนใหญ่เขาเห็นแล้วก็จะแบบมันแปลกต้นรูปทรงเพราะว่ามันติดกันบางคนเหมือนว่าคนพนมมือบางคนบอกเหมือนหอยเชลล์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จุดเด่นก็คือรูปร่างภายนอก
อืม
อ่าแล้วก็อีกอย่างก็ชื่อมันก็ชื่อดีเป็นมงคลเหมือนว่าเทพเทพพนมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
นอกจากอ่ารูปทรงที่สวยแล้วมันยังทานได้ด้วยบางคนคิดว่ามันเอาไว้อะไรนะไว้ไว้ประดับไว้บูชาไปไหว้ศาลไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันมันทานได้แล้วก็ตัวเนื้อมันจะหนึบหนึบกว่าไอ้ตัวกล้วยน้ำว้าแล้วแล้วตัวนี้แม่เคยลองเอาไปทำกล้วยบวชชีอร่อยมากเลยครับ
อืม อืม เออ อ๋อสรุปก็คือกล้วยสายพันธุ์ที่ทำเงินจะต้องมีเอ่อชื่อแปลกๆรูปทรงสีสันแปลกและรสชาติอร่อยทานทานอร่อยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันก็จะมีคุณสมบัติอยู่ประมาณสามสี่อย่าง
อ๋อ
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ครบว่าสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยมีครบสี่อย่างเลยอาจจะมีแค่สองสามอย่างก็ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วครับ
แล้วอย่างสายพันธุ์แปลกๆที่ไม่ไม่เน้นว่าต้องทานอร่อยรูปสวยหน้าตาแปลกๆชื่อแปลกๆมันมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็ถ้าเป็นกล้วยประดับมันก็จะมีเป็นแบบกล้วยร้อยหวีกล้วยร้อยปี
อืม
กล้วยบัวสีต่างๆบัวสีชมพูสีเหลืองสีม่วงบัวทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็อาจจะมีเป็นพวกกล้วยมีดอกเช่นรุ่งอรุณอารัตกะลีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือพันธุ์ไทยโบราณอย่างนี้ป่ะ
ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ไทยครับ
อืมแล้วมีพันธุ์ต่างประเทศไหมฮะ
มีพันธุ์ต่างประเทศก็จะมีเป็นหัวเหมาเพราะว่าผลมันจะแบบใหญ่
ใหญ่มันจะประมาณกล้วยเหมือนเหมือนพวกคิวบาเหมือนอะไรพวกนี้ป่ะ
อันนั้นจะหอมมันจะยาวใหญ่กว่าหอมหอมไทยเราแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะใหญ่แต่มันจะไม่ยาวขนาดนั้นครับมันอาจจะแบบไซส์ขนาดขวดน้ำอัดลม
อืม อืม
ประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคนี่ก็เป็นหนึ่งในร้อยเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์ที่น้องตั้มมีเมื่อกี้ที่พี่เดินเข้าบ้านตั้มมาเนี่ยเห็นคุณพ่อตั้มอ่ะเรียกปีแซปีแซคืออะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ชื่อหมาครับ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าจริงๆมันเป็นชื่อกล้วยพันธุ์หนึ่งครับชื่อจริงเต็มเต็มๆว่าปีแซตะลอ
ก็คือเอาชื่อพันธุ์กล้วยแปลกๆมาตั้งชื่อหมาแล้ว
ใช่ครับจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันมันมันตายไปแล้ว
ชื่ออะไรฮะ
โอกินาวาครับ
โอกินาวะเอ้ยมันมัน
อันนี้เป็นกล้วยจากญี่ปุ่น
กล้วยจากญี่ปุ่นโอกินาวะปีแซโอกินาวะแปลกมากเอามาตั้งชื่อหมาซะเลย
ใช่ ใช่ ครับผม
โอเคครับผม
การศึกษาเรื่องกล้วยพันธุ์แปลกหายากจากทั้งหนังสือ การลองปลูก ลองชิม แล้วก็ค่อยๆสะสมพันธุ์มาเป็นเวลานานถึงสองปี เป็นการปรับตัวเพื่อหาทิศทางการทำเกษตรแนวใหม่ของคุณตั้มธีระพงษ์สุขสว่าง ซึ่งคงจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคำว่าเกษตรคุณภาพ เกษตรมือทองได้อย่างดีทีเดียวค่ะ ในตอนหน้าเราไปติดตามต่อในเรื่องของเทคนิคการปลูกกล้วยให้ได้น้ำอ้อยอ่ะปล่อยให้งงกันไปก่อน ค่อยไปเฉลยกันในตอนหน้า ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ